สวัสดีครับวันนี้นะครับลูกค้าก็นำเครื่อง iPhone X นะครับทำเครื่องตกมานะครับ แล้วก็จอเสียนะครับ แต่ว่าลูกค้าเคยเปลี่ยนจอมาแล้วนะครับ ซึ่งมีอาการจอสีเพี้ยนด้วยนะครับ มันจอความสว่างจะ drop ลงนะครับ ตัวนี้ต้องเปลี่ยนจออย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการเปลี่ยนกันเลยนะครับผม เครื่องนี้ก็จะเป็นลูกค้าประจำนะครับ ซึ่งเคยเข้ามาเปลี่ยนแบตกับทางร้านแล้วก็เปลี่ยนจอไปนะครับผม ตัวนี้ก็จะทำการ test จอใหม่ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเราทำการประกอบตัวเครื่องกันเลยนะครับ ทางร้านก็จะทำการติดซีลใหม่ให้ลูกค้าก่อนนะครับผม แล้วก็ทำการย้ายในส่วนตัวลำโพงนะครับ ตัวเดิมนะครับ จากจอเดิมมาใส่จอใหม่นะครับ หลังซ่อมเสร็จนะครับ ทางร้านก็จะมีวอยประกันติดทุกครั้งนะครับ ก็จะติดอยู่ในลักษณะนี้นะครับผม ก็ทำการประกอบตัวเครื่องเลยนะครับ โอเคครับ ก็เปลี่ยนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนจอรุ่น iPhone X นะครับ ตัวนี้ลูกค้าทำเครื่องตกมาจอทัชไม่ได้บางส่วน จอแตกนะครับผมสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจอยากเปลี่ยนจอกับทางร้านนะครับ ทางร้านมีบริการเปลี่ยนจอทุกรุ่นนะครับ ลูกค้าทักเข้ามาสอบถามราคาก่อนได้ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้นะครับผมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม MacUp Studio ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ